สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ อยู่กับผมชัดเจนพันธุ์ข้าวเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมานะครับดูการเจริญเติบโตนะครับของข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับ เป็นสายของพ่อสีนุ่นนะครับ ที่ผมนำมาปลูกต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ คือแปลงที่อยู่อำเภอดอนจานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18 ตอนนี้อายุได้ 3 สัปดาห์นะครับ 21 วันนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎานะครับ วันหวยออกนะครับ2565 นะฮะ ก็ดับปักดำนะครับ แปลงนี้ปักดำด้วยรถดำนาไปนะครับ เมื่อวันที่ 25 นะครับ 25 มิถุนายนนะครับ 65 นะครับ ตอนนี้ก็ 16 กรกฎาคมแล้ว 3 อาทิตย์ครับ ข้าว 3 อาทิตย์ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็กำลังอยู่ในระยะที่ จะแตกกาบแตกกอนะครับ ก็คือเขาติดแล้วเขาติดตั้งตัวได้แล้วนะครับ ก็ กำลังจะแตกกาบแตกกอก็ให้ปุ๋ยไป1รอบครับ ตอนนี้ก็กำลังกินปุ๋ยอยู่นะครับ ก็เขียวเลยนะครับ เขียวเลยใช้ได้นะครับ แต่ว่าปัญหาคืออย่างที่ทุกท่านเห็นครับ เป็นกระโบกกระเบกกระโวกกระเวกนะ <laughs> อยู่ด้านหลังนะครับ หอยกินครับพี่น้องครับหอยกินเอาบ่ทัน นะครับ เอาไม่ทันนะครับ ก็จะมีหอยเชอรี่กัดกินไปเป็นบางจุดบางหย่อมไปบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าลักษณะโดยรวมของแปลงนะครับ เป็นยังไงเราไปชมกันฮะ นี่นะฮะ ก็ เป็นแปลงที่ปักดำด้วยรถดำนาเนาะนะครับ รถดำนา6แถวนะครับ คูโบต้า ก็จะมี เขี้ยวที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ เขี้ยวหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ปรับแก้ไขก็ดีขึ้นแล้ว นะครับ ก็จะมีบางแถวที่มันแหว่งๆไปหายไปนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นลุ่มต่ำตรงนั้นนะครับ ที่หอยเชอรี่เขากัดกินต้นข้าวเราไปนะครับ ก็รอซ่อมครับ ตอนนี้ก็เอาก้ามาแล้วนะครับ เอามาซ่อม นะครับ ก็แบ่งดำเป็น2จุดนะครับ จุดนี้อยู่เป็นจุดลุ่มต่ำนะครับ แปลงลุ่มต่ำนี้ดำก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่ากลัวน้ำมาท่วมนะครับ ก็พื้นที่ประมาณ8ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านบนนะครับเพิ่งดำเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ด้านบนนู้นนะครับ อีกประมาณ7ไร่นะครับ ประมาณ7ไร่ก็ดำเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ชุดก็เอาก้าชุดที่ดำเสร็จสักครู่นะครับ มาซ่อม นะครับมาซ่อมจุดที่หอยเชอรี่กัดกินไปนะครับ เดี๋ยวแม่เขาจะมาซ่อมเนาะ แม่กับพ่อเขาจะมาซ่อมนะฮะก็ เอาให้ทุกท่านดูนะครับ ข้าว3สัปดาห์นะครับ ข้าว3อาทิตย์หลังดำนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ข้าวก็จะเป็นแถวเป็นแนวสวยนะครับ สวยเลย ก็ตอนนี้ก็รอขังน้ำนะครับรอขังน้ำ ยังขังได้มากๆไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าหอยยังอยู่นะครับ ก็กะจะนะครับกะจะ ดำซ่อมให้เสร็จก่อนนะครับ ซ่อมให้เสร็จก่อนแล้วก็จะเริ่มขังน้ำนะครับ แล้วก็เอายาหอยหวานนะครับเมทัลดีไฮหวาน นะครับเพื่อจะกำจัดหอยเชอรี่นะครับตอนนี้พ่อเขาก็เริ่มตันน้ำไปแล้วนะฮะ ครับเอาดินอุดปากท่อไปแล้วเริ่มจะขังน้ำแล้ว นะครับ นี่ครับ เวิร์กนี้ก็ หอยซัดไปเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่นะครับบริเวณกลางแปลงนี้จะมีปัญหานะครับเพราะว่าน้ำขังเนาะแล้วหอยก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรงที่มีน้ำนะครับ แล้วเราดำซ่อมไม่ทันนะครับแม่เขาหว่านยาหอยไม่ทันก็จะโดนกัดกินไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับซ่อมได้นะครับซ่อมได้อยู่ในช่วงระยะของการซ่อมอยู่ นะครับ ข้าวก็แตกกาบแตกกอดีนะครับเนี่ยฮะ ตั้งตัวได้แล้วก็ต้นเขาก็จะชูชันเลยนะฮะ ต้นก็จะชูชันเลยก็ ระดับนี้ก็เริ่มขังน้ำได้เลยครับขังน้ำให้ท่วม โคนนิดนึงอย่าขังเยอะนะครับเพราะว่าช่วงต้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาแตกกาบแตกกอเนี่ยต้องขังน้อยๆแต่ว่าต้องท่วมผิวดินหน่อยนึง นะครับไม่ให้หญ้าเกิดนะครับ ใช้น้ำคลุมหญ้าไปด้วยแต่ตอนนี้ก็ฝนหยุดไปช่วงนึงแล้วนะครับ เอาให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้คือข้าว3 สัปดาห์ 3 อาทิตย์ นี่เวิร์กนี้ก็จะหอยเชอรี่กินนะครับ หอยเชอรี่กินนะครับหว่านยาไม่ทัน ก็จะมีบ้างเป็นบางจุดนะครับก็เอาก้ามาซ่อมได้ไม่เป็นปัญหา ครับนี่เป็นแปลงลุ่มต่ำนะครับ ลุ่มต่ำเป็นแปลงสุดท้ายนะครับที่ทำการดำ นะครับในชุดแรกนะครับ นี่ครับท่านจะเห็นว่ามีต้นกระเดาอยู่สะเดาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแปลงลุ่มต่ำสุดนะครับ ส่วนนี้ผมก็ทำการซ่อมด้วยตัวเองนะครับผมซ่อมด้วยตัวเองแล้วก็โยนยาหอยตามนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใช้ได้นะครับไม่ได้เป็นเวิ้งว้าง นะครับ แปลงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับไม่ได้ซ่อมเยอะนะครับไม่ได้ซ่อมเยอะ ซ่อมเฉพาะหัวปักที่มันปักไม่สมบูรณ์ นะครับ แต่ก็จะเห็นนะครับมันจะมีข้าวเหือเกิดขึ้นนะครับเนี่ยครับ ข้าวเก่าที่อยู่ในแปลงนะครับนี่คือแปลงเบอร์18เดิมนะครับ เป็นข้าวเบอร์18แปลงเดิมนะครับปลูกซ้ำนะครับ แต่ว่าก็มีเม็ดข้าวเก่าข้าวเหือขึ้นเต็มอยู่นะครับ ขนาดเอาน้ำบ่มนะครับบ่มถึง2 เดือนนะครับไถกลบตอซังแล้วก็บ่มน้ำไว้2 เดือนนะครับ ข้าวเหือข้าวเก่าก็ยังเกิดนะครับ ดีนะที่เป็นเบอร์18ด้วยกันแต่ว่า ผมก็จะทำการเอาโรตารี่มาปั่นนะครับ รอเอาโรตารี่มาปั่นเก็บไอ้ตัวที่อยู่ระหว่างแถวนะครับ เพื่อให้ข้าวเรามีความสมบูรณ์มากที่สุดเนาะ นะครับ ต้องเก็บครับต้องเก็บข้าวเหือถึงจะเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันก็ตาม นะครับก็ รอเอา โรตารี่ weeder นะครับ มาปั่นต้องขังน้ำก่อนครับ ให้มีน้ำคลุกคลิกก่อนถึงจะปั่นง่าย นะครับ แถวเป็นแถวสวยครับ หญ้าก็เริ่มจะงอกแล้วนะครับถ้าน้ำแห้งนานนะครับถึงจะพ่นคุมหญ้าไปก็ตามนะครับ หญ้าก็จะเริ่มงอกได้นะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้จะโดนโซนนี้จะโดนหอยกินค่อนข้างเยอะนะฮะ หว่านยาไม่ทันโยนเมทัลดีไฮลงไม่ทันก็จะโดนหอยกินเยอะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ซ่อมเอานะครับ ครับโซนนี้ก็จะเห็นว่าข้าว ผ่านกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมครับปลายข้าวจะออกเป็น สีที่ไม่ค่อยเขียวสดใสเนาะ ปลายออกจะเป็นสีแบบใหม่ๆนิดนึงออกเป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ ลงไปดูก็จะเป็นเพลี้ยครับเพลี้ยไฟตัวดำๆเหมือนหมัด เจาะเกาะอยู่เต็ม พอสมควรนะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่เพลี้ยระบาดเลยนะครับโดยเฉพาะข้าวที่อายุเท่านี้นะฮะข้าวอายุอ่อนเนี่ย นะครับโซนนี้ครับมันจะไม่เขียวสด โซนนี้คือเพลี้ยครับลงไปดูแล้ว ก็ต้องทำการพ่นนะพ่นกำจัด พ่นยากำจัดนะครับ ยาก็ตามร้านเคมีภัณฑ์เลยครับบอกว่าเพลี้ยไฟ นะครับแต่ว่าต้องตรวจดูแล้วเจอนะครับ อยู่ใกล้ๆแปลงนี้มีไหม ไม่เห็นนะครับ เพราะตาผมพ่นไปรอบนึงแล้ว แสดงว่าโอเคเอาอยู่นะครับ ปลายใบจะออกไหม้ๆนิดนึง ไม่สดใส เนี่ยโดนเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงครับ ต้องเอาให้ทันนะครับไม่งั้นตายยกแปลงนะครับเพลี้ยนี่ไม่ธรรมดานะครับเทียบเพลี้ยไฟเอาไม่ทันในระยะกล้าเนี่ยครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวทุกท่านที่เห็นนะฮะการเจริญเติบโตของข้าว3สัปดาห์หลังดำเป็นยังไงนะฮะ ก็อยู่ในระยะแตกกาบแตกกอแล้วนะฮะเริ่มตั้งตัวได้แล้วติดแล้วนะครับ ก็หว่านปุ๋ยไปรอบนึงนะครับ ก็รอให้เขากินปุ๋ยก่อนนะครับก็จะเติมน้ำดินน้ำเข้าไปแล้วก็ทำการซ่อมแซมส่วนที่ มีปัญหา แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ค่อยรินน้ำเข้าไป แล้วก็ทำการเก็บข้าวเหือข้าวเก่าที่ขึ้นอยู่ในระหว่างแถว นะครับโดยการใช้โรตารี่วีดเดอร์นะครับปั่น นะครับอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับท่านที่ติดตามอยู่ก็นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ